สวัสดีครับพบกับผมเป้บ้านใหม่รถมือสองนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมารีวิวเชฟโรเลตโคโลราโดมันเป็นตัว Z71 ปี 2013 นะเพื่อนๆ เดี๋ยวพาเดินดูรอบคันนะ นี่ไข่หวานมันร้อน มันมุดน้ำมา <laughs> หมาที่บ้านตัวเบลเลอร์อันนี้นอกเรื่องนอกเรื่องนะ70 กิโล นี่นะครับ ตัวนี้เป็นตัว Z71 Z71 คือตัวยกสูงนะครับของเชฟโรเลตนะครับ เครื่อง 2005 เนาะ ตัวนี้นะครับ นี่ ได้เป็นแม็กเวลขอบ 18 นะครับ ยางซูลแม็ก นี่นะครับ ก็ถือว่าสวยนะครับโอ้สวยเลยรถคันนี้สวยเลยจิ๊บ บอกเลย ผมทำเก็บงานให้หมดทุกอย่าง เหลืออย่างเดียว ตอนนี้ที่ยังไม่ได้เก็บก็คือติดฟิล์มให้ใหม่ทั้งคันนะฮะรถคันนี้ผมจะขาย 169,000 บาทนะครับเพื่อนๆเงินสดเล่มเอกสารพร้อมโอนนะครับ เล่มพร้อมคันนี้เล่มมาละ นี่นะครับคันไหนเล่มมาเราบอกเล่มมานะครับคันไหนรอเล่มรอเล่มมีเล่มแน่นอน100 ล้านเปอร์เซ็นต์นะครับการันตี ลูกค้าท่านไหนที่ซื้อรถกับผมไม่ได้เล่ม ผมคืนเงินให้5 เท่า 10 เท่าเลย นี่นะครับ นี่นะครับ เชฟโรเลตโคโลราโด 169,000 บาทนะครับ รถสภาพสวยนะครับ เพื่อนๆสวยเลย นี่นะครับ คุณได้ประมาณนี้เลย นี่นะครับ เป็นตัวยกสูง ปึ๊บ นี่นะครับ เป็น open cab นะครับ ภายในสวยนะครับ นี่นะครับ ฝั่งนั้นมันย้อนแสงนะผมฝั่งนี้ดีกว่าแดดร้อนมากเพื่อนๆภายในสวยนะครับคอนโซลทุกอย่างสวยภาษี68นะขาดเดือน68มกรานี่นะครับ ถือว่าสวยนะครับเนี่ยภายในเนาะ ตะเข็บเป็นอาร์คอยู่ครบนะครับ เพื่อนๆนี่นะครับ ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ โครงสร้างโอเครถโอเคใช้ได้ นี่นะครับ ตึ๊บ นี่เลย คัสซีสวยนะครับเพื่อนๆ อย่างทุกอย่างโอเคใช้ได้แอร์เย็นช่วงล่างดีขับทางไกลสบายนะครับ 169,000 บาทนะครับ ได้ปี 2013 5 เกียร์นะครับเพื่อนๆตัวนี้เป็นตัว 5 เกียร์ไม่ใช่ 6 เกียร์นะครับ 169,000 บาท เก็บงานให้ทุกอย่างเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวผมสตาร์ทเครื่องให้ดูนะครับ อันนี้น่าจะเขาจะเรียกสีเทาเนาะเทานะสีเทา <laughs> พวกนี้มันต้องเหยียบขา ครับ ตัว safety เลขไมล์ 150,212 กิโลนะครับณวันที่ผมรีวิวนะครับ นี่นะครับ เครื่องนิ่งมากนะครับนิ่งจิ๊บเลยเครื่องมือเดียวป้ายแดงนะครับรถคันนี้ อันนี้ทุกอย่างโอเคนะครับ ใช้ได้นะครับ นี่นะครับ park อยู่ครบนะครับคานหน้าถือว่าโอเคนะครับ นี่นะครับ ถือว่าโอเคเลยนะครับรถ ไม่มีไอนะเพื่อนๆเครื่องดีนะครับ รับรองเลย น่าจะสายจอดนะครับ เนี่ยคันนี้สายจอดอ่ะ150,000เนี่ย เจ้าของเดิมเป็นคนโคราช นี่นะฮะ ไปทำงานที่กรุงเทพ นี่เนาะ แอร์เย็นนะครับเพื่อนๆ ใช้ได้เลยผ่อนภายในสะอาดสะอาดเลยแหละ สะอาดเลยแหละนะครับภายในสะอาดเนาะ สวยรถคันนี้สวย นี่เนาะ169,000 บาทไม่แพงไม่แพงราคานี้ไม่แพงนะครับ ไม่แพงไม่ถูก หรือว่าตาม เรื่องราวของมันที่รถมัน ไม่มีตำหนิแล้วล่ะครับ คันนี้เนาะถือว่าสวยแล้ว นะ169,000 บาท ใครสนใจก็โทรมาสอบถามได้นะที่เบอร์ 0875810863นะผมเป้นะครับ บ้านใหม่รถมือสองยินดีให้บริการ คันนี้เล่มเอกสารพร้อมโอนนะครับเพื่อนๆ นี่นะครับ โอเคเนาะ ถ้าใครชอบใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตจบคลิปไว้ที่เพียงเท่านี้เนาะ ขอบคุณมากๆนะครับ สวัสดีครับ